เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุกมาเจอร้านขายลูกชิ้นปลาทอดค่ะ ดูน่ากินมากเลยนะคะ ลุงเขาจอดขายระหว่างทางแถวแถวๆสวนจตุจักรค่ะ
มีแบบใหม่แล้วนะ
มีนิ่มมีกลางมีกรอบครับ
มีกลางกรอบ
มี
นิ่ม
ทอดนุ่มทอดสุกธรรมดาและกลางแล้วก็กรอบ
เอากลางค่ะ
เอากลาง
โอ้ลุงเก่งจังเลยดูได้หลายแบบ
ยี่สิบสามสิบครับ
เอายี่สิบค่ะ
น้ำจิ้มราดเลยนะครับ
ค่ะ ยี่สิบบาทได้กี่ลูกอะคะ
สิบสองลูกครับ
อ๋อค่ะ กินแบบว่า
ราดน้ำจิ้มเลยนะครับ
ค่ะ ลุงขายโซนจตุจักรเหรอะคะ
เสาร์อาทิตย์ครับเร่ไปเรื่อยครับ
อ๋อค่ะ
ตุกเจอลุงเขาจอดขายอยู่ข้างๆสวนจตุจักรค่ะ ลูกชิ้นตุกกินแล้วอร่อยค่ะ